วีวีสบายดีสบายดีน้องวีวีโอ้บ่เห็นน้องวีวีโดน ขอบคุณค่ะแม่โองหัวใจกอดกอด ขอบใจเด้อน้องวีวีเข้ามากด love กดไลค์ขอบใจน้องเพชร ขอบใจน้องเพชรจ้า วีวีสบายดีสบายดี ขอบใจแม่องค์ขอบใจต้นหลิวหัวใจกอดกอด อภิรัตน์กะต้นหลิวได้สัญชาติไทยหรือยังจ๊ะ เอาหัว ต้นหลิวกับหัวหน้าเขียวมาเลย ต้นหลิวได้สัญชาติไทยหรอวะ วีวี love 29ขอบคุณ39ติบอวีวี39จ้าน้องวีวี ลงเพลงใหม่ล่ะบ่ลงเพลงใหม่ก็บอกเด้อสิเข้าไปเบิ่งให้เด้อน้องวีวีเพราะว่าน้องเพิ่นบ่ได้ไลฟ์เด้ ขอบคุณค่ะแม่อง ขอบคุณคุณแอดค่ะ ใช่จ้าวีวี love 39ขอบคุณแม่องให้อุ้มใจมา เจ้าจะเป็นคือข่อยเด้อ จะเป็นคือข่อยเด้อเป็นอย่างละต้น โดยวีวีว่ะโอเควีวีขอบคุณแม่องค์หัวใจบวกบวกขอบคุณคุณแอดถ้วยทอง เป็นจังไดล่ะ วีวีอันนั้นต้นเหลว อีก15นาทีเด้อแอป45นาทีแล้วเด้อ ดื่มน้ำแม่อง ขอบคุณค่ะแม่อง แม่องไป อีกสัก5นาทีแม่องไปตั้งเวทีรอได้เลยนะคะ อีก15นาที สมใจจะลงไลฟ์อีก5นาทีแม่องไปตั้งเวทีได้เลยค่ะ ขอบคุณคุณแอนนะคะไล่ขอยกระจับกดขึ้นบ่ขึ้นบุ ไม่ได้เบิ่ง ขอบคุณแม่องค่ะ เอาต้นหลิวเจ้ายังบ่เว้าให้ข้อยฟังว่าเป็นจังไดเป็นคือข่อยเด้อว่าซั่นเป็นจังไดล่ะ ถ้าเป็นคนสวย เจ้าลิ้นคลิปช็อตกับวิวเจ้าดีดีเนาะข่อยโอ้ยตายแล้วข่อย วิวบ่ดีคือเจ้าเด้ข่อยเล่นช็อต จะเว้าคือเนาะ ข่อยก็เว้าไป เจ็ดแปดเทื่อจังได้ ขอบใจจ้าต้นหลิวขอบคุณ ขอบใจแม่อง หัวใจกอดกอดหัวใจบวกบวกขอบคุณคุณแอดค่ะ ขอบใจน้องวีวีจ้า มาอยู่แต่อายุ10กว่า อ๋อไปอยู่ไทยแต่อายุ10ปลายปี ขอบใจน้องวีวีหัวใจกอดกอด ขอบคุณแม่องค่ะ อุ้มใจมา ข่อยคือสิบ่ได้ไปอยู่ดอกไทยนะข่อยสิอยู่ลาวนี่ล่ะ ถ้าอยากได้ก็นำมา หาอยู่ลาว สวัสดีค่ะ กินง่ายอยู่ง่าย หรือว่าแม่อุ้มนะคะ ขอบคุณนะคะแม่อุ้ม ทักทายจ้าจ้า ขอบคุณค่ะ ยังจ้าต้นหลิว ขอบคุณนะ